สุขสบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ช่อง Bannork Sabai จะมาจัดการเรื่องตัวเห็บเนาะ ซึ่งฆ่าเห็บหรือว่าซักยาฆ่าเห็บ เพราะว่าเห็บนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งหรือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้งัวจ่อยได้เนาะ เห็บก็คือกาฝาก มันจะดูดกินเลือดของงัว และมันจะเฮ็ดให้งัวจ่อยงัวผอม เราสังเกตเบิ่งตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้ และสังเกตเบิ่งเห็บ มันจะหลาย นี่ มันจะหลายแล้วก็ดูดเต็มตัวพองพองเลยนี่ อุลุยอุลุย ฉะนั้นเราต้องได้มาซักฆ่าเห็บเนาะ ให้มัน แล้วก็สิบวกใส่ซักยาบำรุงให้มันนำ เพื่อที่จะเฮ็ดให้มันตุ้ยขึ้น เพราะว่าตอนที่ข้อยซักวัคซีนเนาะ เต้าห่มเลือดตัวนี้ก็บ่ได้ซัก มันก็เลย อ่า มีเห็บหลายเนาะ เพราะว่าตัวใดซักละข้าพเจ้าจะหมายใส่หูนี้ไว้ และมันจะเฮ็ดให้มันจ่อย ตัวนี้จ่อยหลาย ละในการซักเนาะ โดยตามหลักการเนาะก็คือเราควรซักทุกๆสามเดือนสำหรับฆ่าเห็บ ซึ่งยานี้ข้าพเจ้าก็เอาไอเวอร์แม็กสีขาวนี่แหละใช้หนึ่งปริมาณในการใช้ก็คือ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำหนัก สามสิบสาม กิโล อ่า ตัวนั้นก็น่าจะประมาณ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ กิโลนี่แหละ ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็เราก็สิใช้อยู่ประมาณ สาม มิลลิลิตร หรือ สี่ มิลลิลิตร แต่ใส่นี่ แล้วในการซักเราก็ซักเข้าลึบหนังเนาะ ซักเข้าลึบหนัง หรือผู้ใดที่จะใช้ Ivermax F ก็ได้เนาะ F หรือว่า F plus เนาะ F plus ตัวนั้นก็ได้ กล่องสีดำ แต่ว่าข้อยจะเอาตัวนี้ เพราะว่าหนึ่งก็ราคาถูกแด่ สองก็คือมันมันบ่แรงหลายนะ สามารถซักงัวถือพาก็ได้ อันนี้ตามที่ข้อยเคยใช้มา ซักแม่ม่าน อ่า แม่ลูกอ่อน แม่ม่าน ซักได้หมดตัวนี้นะ ก็บ่เห็นรอดบ่เห็นหยัง ก็ถือว่าใช้การได้ ตัว F หั้นน่าจะแรงเนาะ ค่อนข้างแรง ข้อยก็เลยบ่ได้ใช้ตัวนั้น สแลงข้อยก็จะใช้สแลงยางนี่แหละ เพราะว่าใช้สแลงเหล็กๆนั่นมันจะค่อนข้างเข้าขี้เมี่ยงหลาย แล้วก็สิ้นเปลืองหลายราคาแพง แล้วก็ตัวนี้มันจะบ่เข้าขี้เมี่ยง ถือว่าดี ส่วนเข็ม เข็มข้าพเจ้าเอาเข็มเบอร์สิบ สิบหก เอาเบอร์สิบหก ขนาดกลาง เพราะว่าขนาด ขนาดยาวมันจะประมาณอยู่สามเซนเนาะ และตัวสั้นเนาะ ตัวสั้นก็หนึ่งเซน ซัก ซักอันนั้นแหละ แต่ว่าซักวัคซีนหรือซักไอเวอร์แม็กนี่แหละ แต่ว่าข้อยจะเอาตัวกลาง แต่ว่าตัวนี้ตัวกลางนี่ก็คือเวลาเราจับมีล็อกแนวนี้ มีล็อกแนวนี้แล้วก็เราก็ดึงหนังขึ้นมาแล้วก็ซักเข้าลืบหนังบริเวณคอจะได้ผลดีกว่าเนาะบริเวณอื่นๆ ถ้าว่างัวผู้ใดที่จับบ่ได้บ่มีคอกมีแบบนี้เราก็ใช้ตัวสั้นๆนี่ ตัวนี้ว่าง่ายๆก็คือไปใกล้ๆแล้วฉีดจุ๊บโลดนะเนาะนั่น แต่ข้อควรระวังในการใช้หรือว่าในการซักยาพวกไอเวอร์แม็กนี้เนาะ พยายามหลีกเลี่ยงสุดก็คือบ่อยากให้ถูกกล้ามซี้น ถ้าว่าถูกกล้ามซี้นมันจะเฮ็ดให้กล้ามซี้นเป็นก้อนหรือว่าโปขึ้นเนาะ เป็นก้อนแข็งๆอันนั้น ฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงสุดในการซักบ่ให้ถูกกล้ามซี้น ดังนั้นเราต้องดึง ดึงผิวหนังออกมา ดึงหนังออกมาแล้วก็ซัก เอา เอาไปซักกันเลย ตัวนี้เราจะใส่อยู่ประมาณสามเนาะ นี่มันจะมีขีดอยู่นี่สาม สามหรือสี่ก็ได้ นี่สี่เอาสี่ มิลลิลิตร มันจะซักนี่ซักเนี่ยเราดึงออกนี่เนาะ ดึงออกแล้วก็แทงเข้าไปถ้าว่ามันเวลาเราสีดเข้าไป ถ้าว่าสีดเข้าไป ถ้าว่าสีดเข้าไปแล้วมันจะสีดตึงๆ หรือว่าสีดบ่เข้า มันจะแสดงว่ามัน มันบ่เข้าเนาะ มันบ่เข้าลืบหนัง แต่ว่าเราสีดม่อนๆเข้าไปละแสดงว่ามันเข้าได้ดีซั้น ແຕ່ມັນກະ ບ່ອນທີ່ເຮົາຢາກສັກເນາະ ກໍຄື ຄືບາງໂຕມັນເບັ່ງຫຼາຍມັນກໍເລືອດອອກ ເຮົາເຄັນກະບໍ່ໄດ້ ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ ເຮົາກະຄືບເອົາລະຫວ່າງກົກຫູມາ ກໍຊິປະມານ ສິບຫ້າຫາຊາວເຊັນນີ້ແຫຼະ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ. ແລະຕົວນີ້ເຮົາກໍຊິສັກຢາບຳລຸງເຂົ້າໄປ ຊຶ່ງຢາບຳລຸງນີ້ເຮົາຈະສັກເຂົ້າກ້າມຊີ້ນ ສັກເຂົ້າກ້າມຊີ້ນ ຫຼືສັກເຂົ້າຄໍກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຊິມາສັກໃສ່ໂໜກກົ້ນນີ້. ສຳລັບຄລິບການສັກຢາຂ້າເຫັບນີ້ ກັບເພື່ອນຜູ້ໃດທີ່ມີງົວກໍສັງເກດເບິ່ງງົວຕົວເອງ. ອັນນີ້ກະຊິໄດ້ສັກ ເລາະສັກໝົດເນາະ ໂຕເຖິກໃຫຍ່ກໍສັກ. ອ່ະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າວ່າໝູ່ເພື່ອນຜູ້ໃດເຫັນວ່າຄລິບນີ້ມີສາລະປະໂຫຍດກໍຝາກກົດຕິດຕາມໃນຊ່ອງ YouTube ແລ້ວກໍຊ່ອງເພຈຂອງຂ້າພະເຈົ້າ. ຖ້າວ່າໝູ່ເພື່ອນຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມໃໝ່ ຖ້າວ່າໝູ່ເພື່ອນທີ່ກົດຕິດຕາມແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໝູ່ເພື່ອນຜູ້ທີ່ມີງົວມີຄວາຍໄດ້ເອົາໄປຖອດຖອນບົດຮຽນ ເພື່ອແຊປະສົບການເນາະ ໃຫ້ເກີດຜົນປະໂຫຍດເນາະຕໍ່ສັງຄົມ. ອ່ະ ຂໍຂອບໃຈ.